ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
เมื่อกี้ตอนเข้ามาพี่เห็นเนี่ยเค้กเร่ร่อนบายเด็กชายมีคุณอันนั้นไม่ใช่ร้านเราเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ไปขายที่ร้านนั้นทำไมถึงมาขายตรงนี้ครับ
ลูกค้าไม่เห็นครับ
ปกติแล้วเราเริ่มขายครั้งแรกจากตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ตรงนี้ลูกค้าเหมือนเขาเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้อ๋อเข้าใจแล้วตรงนี้ขายดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้รสชาติที่มีปกติแล้วครบไหมวันนี้ทำมาครบหรือเปล่า
ไม่ครบครับ
วันนี้มีอะไรบ้าง
มีช็อกโกแลต ฝอยทอง ส้ม สตรอเบอรี่ครับ
ปกติตั้งแต่มีคุณออกมาขายอย่างเงี้ยมีคุณเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงจริงแล้วอะ
ห้าโมงครับ
ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเหรอ
ครับ
ทำไมถึงต้องห้าโมงเย็นนะ
เพราะว่าเลิกเรียนด้วยครับ
แล้วปกติขายถึงกี่โมงอะถึงกลับบ้านนะครับ
สี่ทุ่มครับ
ปกติแล้วเค้กทำมาต่อวันหนึ่งวันเนี่ยมันอยู่ได้กี่วันครับ
สี่วันครับ
แต่ส่วนใหญ่มีคุณจะพยายามขายให้หมดภายในวันเดียว
ใช่ครับ
ต้องมีบ้างแหละวันที่ขายได้ไม่หมดอะมีไหม
มีครับ
ฝนตกงี้ทำไง
อ่าเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย มาหลบอยู่ตรงเนี้ย
เข้ามาหลบข้างในนี้เลย
ใช่
ลูกค้าเขาก็ไม่ซื้อเดี๋ยวฝนตกเขาก็ไม่ออกจากบ้านกันไง
ก็นั่งรอฝนหยุดครับ
นั่งรอฝนหยุดเลยเหรอ
ครับ
ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้า
แล้วมีคุณยังเรียนอยู่ด้วยอ่ะมีคุณเอาเวลาไหนไปทำการบ้านนะ
ทำการบ้านให้เสร็จจากที่โรงเรียนเลยครับ
เป็นพี่ตอนเด็กๆพี่อายุเก้าขวบเนี้ยกลับมาบ้านกินข้าวทำการบ้านพี่ก็ต้องอยากไปเล่นกับเพื่อนน่ะมีคุณไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนบ้างเหรอครับ
ไม่ ช่วยแม่หาเงินดีกว่าครับ
เราเป็นแก๊งปั่นจักรยานด้วยกันในซอยครับ ตั้งแต่มีคุณมาขายของ เคยถามว่ามีคุณเหนื่อยไหมอยากไปเล่นไหม และมีคุณก็บอกว่า ก็อยากแต่เขาขายได้เงินดีกว่า รู้สึกดีครับ เพราะว่าเขาเป็นเด็กดีครับ และเขาช่วยเหลือพ่อแม่
เหมือนกับเขามีความรับผิดชอบนะคะเลิกเรียนมาปุ๊บเขาก็จะไปขายของเลยกว่าจะเข้าบ้านก็สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มเขาไม่ค่อยเล่นนะนอกจากว่าวันไหนเขาไม่ได้ขายของเขาก็แม่เขาก็จะให้เล่นกับเพื่อนเขาก็อยู่กันสองคนแม่ลูกค่ะ
พอได้เงินมาปุ๊บเรารู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับ ภูมิใจ
แล้วถ้าแบบมันขายไม่ได้เลยอะครับ
ก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับ ขายขนมไม่ได้ครับ
เคยร้องไห้ไหม
เคย
จริงเหรอร้องเพราะอะไร
ขายของไม่หมดครับ
โอ้แต่เขารักแม่เขามากนะเหมือนแบบกตัญญูอะค่ะเป็นห่วงแค่กลับไวเขาไม่กลับนะ ต้องอยู่ถึงขนมหมดถึงจะกลับ ฝนตกบางทีเราออกไปเจอหน้าเซเว่นฝนตกยังไม่ยอมกลับบ้านเลยน่ะไม่หมดไม่กลับร้องไห้เลย <laughs> ไม่ของไม่หมดไม่กลับ
ขายของไม่หมด ตอนนั้นขายเหลือกี่ชิ้นครับ
ยี่สิบกว่าชิ้นครับ
เหลือยี่สิบกว่าชิ้นเลย
ครับ
แล้วกลับไปแม่ว่าไหม
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่าใช่ไหมครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
เมื่อก่อนเคยทำงานที่เซเว่นนี้อะค่ะ แล้วก็เห็นน้องมาขายของทุกวันก็เลยช่วยอุดหนุนน้อง แล้วก็รสชาติก็โอเค แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ ก็น้องเขาเก่งอะค่ะ อยู่ขายจนหมดความอดทนของเขาอะค่ะว่าเออมาช่วยพ่อแม่ขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนมมันอร่อยค่ะ น้องเป็นคนน่ารักด้วยมาขายเองเลย ประทับใจแทนพ่อแม่ค่ะ ที่ว่ามีลูกดีค่ะ เป็นเด็กน่ารัก หนูชอบทานรสสตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่ามันอร่อยไม่หวานมากค่ะกำลังดี
ทางพิธีกรค่ะพี่ท็อปได้ลง story เนาะว่ามีน้องอะค่ะได้ขายเค้กนะคะ น้องอยู่กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ก็เลยมาอุดหนุนน้องค่ะพอดีบ้านอยู่แถวนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าน้องเป็นนักสู้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวน้องจะเป็นหัวหน้าครอบครัวให้คุณแม่แทนค่ะ ยังไงก็ให้น้องสู้ๆนะคะ
หากัน ตรงนี้มีคนห่วงใย หากเมื่อไร
ไม่อายครับ ก็แม่บอกว่าเราทำอะไรอย่าให้ไปอายคนอื่นเขาครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีตังค์ไม่มีอะไรครับ ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ช่วยแม่หาเงินได้ครับ
เพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
วันนี้ถือว่าขายได้เยอะไหมครับ
เยอะครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ได้แปดร้อยแปดสิบเนี่ย เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเงินเนี้ย
ให้แม่ครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยครับ
หันไปดูคุณแม่สิ ดีใจไหมบอกแม่ดีใจไหมครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
แล้วทำไงครับ
โอ้โห ให้คุณแม่ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ มีคุณสมชื่อเลยลูก ช่วยแม่อย่างนี้ไป พี่เชื่อว่าเงินที่มีคุณหาทุกวันนี้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ย พี่เชื่อว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากซื้อบ้านให้คุณแม่ไหมครับ
อยากครับ
เห็นสู้ชีวิตแบบนี้ทั้งแม่อ้อมแล้วก็น้องมีคุณเลยครับ เราอยากสนับสนุนมากๆ ถ้าเกิดว่าพี่ให้เงิน หนึ่งหมื่น บาท
ดีใจครับ
จะเอาเงินหนึ่งหมื่น บาทไปทำอะไรฮะ
จ่ายค่าบ้านครับ
จ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
ค่าไฟ
แน่นอนครับ ครอบครัวที่สู้ชีวิต และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเลย ผมขอเป็นกำลังใจให้ทางรายการของเราขอมอบเงินสนับสนุนให้ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
เป็นกำลังใจให้นะครับแม่อ้อม ผมเข้าใจในความเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ เพราะผมก็โตมาในครอบครัวที่คุณแม่ผมก็เลี้ยงผมมาคนเดียวเหมือนกัน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน ผมเชื่อว่าวันหนึ่งน้องมีคุณเนี่ยมีอาวุธเป็นความกตัญญู ยังไงเด็กคนนี้ก็เจริญก้าวหน้าแน่นอนครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องมีคุณเด็กกตัญญูวัยเก้าขวบคนนี้นะครับผมสามารถโอนมาที่ได้เลขบัญชีด้านล่างนี้เลยนะครับผมส่วนใครอยากจะอุดหนุนขนมเค้กขนมต่างๆของแม่อ้อมนะครับสามารถสั่งได้ที่ไหนครับแม่
ก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook นะคะ สุยาดาค่ะ เรืองสุวรรณเป็นภาษาอังกฤษนะคะ S U Y A D A ค่ะ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี S S ขีดกลางอ้อมค่ะ A O M ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมคนที่ทำให้เราได้มาพบกับนักสู้ชีวิตทั่วประเทศแบบนี้ต้องขอขอบคุณ ซี พี และ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับผมที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับเขียนมาบอกทางรายการของเราได้นะครับผมขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ส่งมาที่ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับหรือเข้าไปเขียนไว้ที่ Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้ครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของคุณไว้ด้วยนะครับและก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมมีข้อคิดดีๆมาฝากกันครับคนเราเกิดมามีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากันแต่คุณค่าชีวิตในหนึ่งวันตัวเราเท่านั้นเป็นผู้กำหนดได้ขอเพียงแค่คุณมีอาชีพที่สุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้ววันนี้ผมแม่อ้อมและน้องมีคุณขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกับรายการเราได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงตรงทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่ครับผมรักแม่ครับ ผมจะเป็นเด็กดี และจะขายเค้กแบบนี้ทุกวันนะครับ ผมจะหาเงินซื้อบ้านของเราให้ได้ครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลก เด็กชายรณกร เรืองสุวรรณ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ก็มาเช่าตึกที่นี่อยู่ก็มาขายอาหารพวกนี้ทำไม
เปิดมากี่ปีนะลุง
เกือบสี่สิบปีนะ
ทำมาตอนนั้นเนี่ยฮะเช่าเดือนเท่าไหร่
เดือนละหกสิบบาท
เราขายข้าวได้เยอะไหมครับ
ใหม่ๆก็ดีนะขายจานละสิบบาทบางทีก็ได้ไปห้าหกสิบจานนะ
ทำมาค้าขายอยู่กับภรรยาสองคนสร้างเนื้อสร้างตัวกัน
ครับ พูดนึกว่าก็มีอยู่หลายแสนนะ
จุดพลิกผันที่ทำให้ไม่มีเงินเลย
แฟนไม่สบายไงเป็นพวกมะเร็งปอดอะไรพวกนี้ขายบ้างไม่ขายบ้างครับลูกค้าเคยมาบ่อยเขาก็พอเราอยู่เขาก็หายไปอย่างเงี้ยแล้วบางทีนี่นะพวกโรงงานพวกนี้ส่งข้าวอาทิตย์หนึ่งนะทุกวันเสาร์ต้องไปเก็บเงินเขาก็เซ็นเซ็นไว้บางคนเขาก็ไม่ให้มันก็ทุกอย่างมันก็หมดไป
ภรรยาคุณลุงเสียไปนานยังครับ
หกปีนะ ใช่ไหม
ค่าเช่าทุกวันนี้ปัจจุบัน
สามพันนะ
ทุกวันนี้คุณลุงขายได้ข้าววันละกี่จานครับ
สิบจาน
ขายข้าวจานละกี่บาท
สามสิบอ่ะ
คุณลุงจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าบ้าน สามพัน บาทนะครับ
บางทีเขามาเก็บผมก็ต้องขอผ่อนผันเขาก็ให้นี้
หลายเดือนขนาดไหนครับ
ครึ่งปีได้แล้ว
ตอนนี้ผมกำลังจะได้ทานอาหารตามสั่งที่เปิดมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี
อ้าวโอเค
ภาพในหัวผมคือแบบนี้เลยครับหมูกระเทียมไข่เจียว
เขยาว
ไข่เจียว
ร่อน
ร่อนไม่ขึ้นนะคุณลุง โอ้โห